ไม่ใช่ไม่มันจะตกน้ำน้ำแห้งเลือดไปรับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลูกว่าว่าว่าว้าว
เพลงอะไรคะ
แมงมุม
ไหนร้องอีกสิ
แมงมุมเขี้ยวตัวนั้นเขี้ยวตัวนั้น
ตัวนี้ตัวตัวใหญ่มากเลยครับ
ว้า
ฮะ
ว
เป็นแม่มัน
เออ
เราตัวนี้ด้วยกัน
โอ้ได้เยอะแล้วนะวันเนี้ย
เย้แต่หนูอยากเอาอีก
ไอ้เหรอ
เอาปูอีก
หนูทำอะไรวันนี้
อุ้ยมันมีเสียงด้วย อุ้ยเจ้าปูเบาๆหน่อยสิใช่ไหมอืมโอเคเอ้ยป้าป้ามันเสียงดังป้าป้าแม่ไป
นี่ไปเธอเดินไปทางนู้นเร็วๆเดินไปทางเจ้าดินหนูเร็ว
อันที่ดีกว่า มันก็คงแบบ
มันจะไกลมากนะ
อยากขุดให้ สามารถอยู่มุมแรงเลยเขียนจีรีลงไปเลย
ทำไมแม่ตาแดง
ๆอืม ไม่แดงแล้ว
ทำไม
แม่โดนเศษฝุ่นเข้าตา
เป็นอะไร
เศษมะขาม
หนูกลัวฝนเข้าตา
เออไม่กลัวป้าไม่ได้โดน
อ้าว
สงสัยจะเป็นรูกบ
แม่คุณแม่ฝาก
ถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อน
แม่ฝากนะเดี๋ยวอันนี้มัน
ทำไมปูมันอึดจังเลย
แล้วก็เจ้าดินมาวิ่งเล่น
เจ้าดินเข้ามาเหรอ
เย้
นะ
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่ เป็นพี่มัน
ไหน
เยอะแยะเลย
เย้ เย
เอ้ อได้เยอะไหม
เย้ เย้เยอะ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กี่ตัวคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าตัว ฝนวันนี้หนูมาทำอะไรคะ
มาขุดปูค่ะ
ขุดปูไหนคะ
นี่ค่ะปู
ได้กี่ตัวคะเนี่ย
สองตัวเลยค่ะ
สองตัวเหรอคะ ไหนแม่ดูซิสองตัวจริงหรือเปล่า ว้าวสองตัวจริง ๆด้วย หนูชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อืมสนุกไหม
แต่หนูแต่หนูไม่อยากกลับแต่หนูอยากหาปูอีกอ่ะ
อ๋อ ไม่อยากกลับ อยากหาปูอีกเหรอ โอเคอ่ะไปหาเลยไม่
ถ้าโดนล่ะ
ไม่โดนไม่ถวนอะไรอ่ะลูก อะไรคะ
ปู
ปูเหรออ๋อได้กี่ตัวแล้ว กี่ตัวคะ
ป๊าป๊าสุดยอด
ป๊าป๊าสุดยอดเหรอโอ้